7 นิ้ว ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณครับ
นั่งนานยังครับพี่
โอ้โห
ตี 3
ยาวๆ
ตี 3ผมยังไม่
ช่วยป้าเขาปลูกไว้
พี่มุกนี้ได้ โอ้ยเหี้ย
โอ้ย สุดยอด มองด้วยโกโปรมองไม่ชัดว่ะความชันน่ะ
โอ้โห
กิโลเมตรที่11
ฮะ
12 กิโลครึ่งละ mini heart ครับผม
เหนื่อยอยู่ครับ
ส่งให้ใครครับ
ส่งให้โบ
เอิ้น
โบคนเดียว
คนเดียว
ส่งให้คนอื่นไม่ได้
ครับ อีกโลนึงถึงจุดพักครับ
บ้านห้วยปูด
มันไม่ปูด
พอรอหนึ่ง
ไม่ใช่
นี่ไง
WS1
เอาละ
ครับ โอ้ยยังสวย
ไปก่อนก็ได้ แสง โอ
โอ้ย้ พี่โจยี่
สุดยอด เอาวิ่งตามดิ
ไม่ทัน ไม่ทันครับ
ตามกูก็ตายดิ ไม่
เอาละครับ
สู้ครับ
ทะเลหมอกครับผม
อ่ะ
พี่ลงก่อนดีกว่าครับ โอเคครับ
เชงเชง เชงคิสคานลุกไปที่ไหนขยับ
เนี่ยกระต๊อบเนี่ย พักเหนื่อยไหมนอนกระต๊อบ
ล็อกมันก็เหนื่อย
15 โลแล้ว
15 โลโอ้โห ห่างไกลจะ60เยอะ
เพิ่งจะ16 โลเอง
6 โล ตอนนี้ 8:30 16 โล ออกมาตั้งแต่ ตี 5อ่ะ
แต่เวลาดีอยู่ครับ
ดูวิวซะก่อน นะ
เชิญครับเชิญครับ
ไปก่อนละไปแล้วครับไปแล้วครับ ว้าว
ถึงแล้วครับ A1
เฮ้ย ไปพร้อมหน้ากันอีกทีหนึ่ง
เจอทีมงานแล้วครับผม
โอเค เราจะรวมกันเป็นหนึ่ง
เฮ้รวมพลังรวมพลัง
มา
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวดินับก่อนดิเอา
เสียงดังเสียงดังนะเบาๆเบาๆเบาๆ
1 2 3 เฮ้ เฮ้ย 1 2 3เฮ้
หนึ่งสองสาม
1 2 3เฮ้ เฮียโคตรฝันเลย
ไป19 โลแล้วครับ ตอนนี้อยู่กับยิ้ม กับ จันแพ็คครับ จันเบนหายไปแล้ว
เบนออกมาได้แล้ว
เบนนอนอยู่
โอ้ย ได้แอมม็อกซี่แล้วก็อาการบาดเจ็บ ได้หายไป ยาพิเศษชัดๆสู้กันต่อครับ วิว100 ล้านอีกแล้วครับ
ดู100 ล้าน100 ล้านก็ไม่ได้ดูนะเว้ยถ้าไม่ลง3,000น่ะ
ขณะนี้23 กิโล นี่เพื่อนใหม่ครับซัน ซันออกกล้องหน่อย
เป็นยูทูบเบอร์ไหมเนี่ย
<laughs> มี
ช่อง qworld
อยู่ติดตามนะ
ติดตามซะ
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์
ตอนนี้กี่ล้าน sub แล้ว
มีอยู่4 sub
10 ล้าน sub
10 sub
น้ำอมฤตบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ทำไมครับ
ชิมรสชาติด้วย ชิมด้วยเหรอ
เออ
โอ้โห
ชิมนี้มีรสชาติยังไง
นี่ใช่คอนเทนต์ให้กับช่องไง
เออเย็นมากครับ
โหเย็นสุดอ่ะ
เออน่าล้างอยู่นะ
นี่
สวัสดีครับ25 โลแล้วครับ
3 โล
qworld นี่คือซันเนติซัน เอาไม่ใช่เนติเหรอ อะไรนะ
นิติ
นิติซัน
ครับผม
จะเจอกันระหว่างทาง ก็เป็นมิตรภาพที่ดี
ครับผม
เอาละ
26 โลแล้ว
ตัวมันจะอ้อมมาสิ ฮะ
คนเหนื่อย26 โลเป็นไง
ปวดข้างไข่
ปวดข้างไข่เหรอ อาจจะต้องเบรกข้างไข่เพิ่มนะ
เราจะหาเวลาไปเวทนะ ขอบคุณที่เป็นห่วงไข่กู
พับว่ะ
เกิดเหตุการณ์ล้วงกันกลางถนนนะครับ
โอ้โห
อยู่นิ่งๆนะแพ็คอยู่นิ่ง
ทำไง โอเค
กลางแจ้งเลยก็ล้วงกันแล้ว
ๆดูดดูดดูด
กลางถนน เกิดเหตุการณ์ล้วงกันกลางถนนครับ
ดูดได้ยัง ดูดได้ยัง แป๊บนึงนะยิ้มแล้ว
ฟิน ลงลึกๆหน่อย
เอ้ยเย้ระวังระวัง
ได้แล้วมั้ง
เอาเลยนะได้ปะ
อืม
ใกล้ถึงจุด checkpoint VA2 28 กิโล เหนื่อยปะซัน
สด
สุดๆถึงแล้วครับผม
บ้านผาเวียง
A2 บ้านผาเวียง ต่อไปไป B1 4.5 กิโล ครับ
5478ค่ะขอบคุณค่ะ
อาหารกลางวันของเรา จุดจบสายแข็งครับ
โหล้มเหรอคะ
เปล่าครับเจ็บ ITB ครับ เฮ้ยถึงแล้ว
ว้าย เฮ้ย
4 นาที เร็ว
เพราะว่า2:30ต้องออกมันจะเหลือเวลาพักน้อย
จริงเหรอฮะต้องออกเลยครับ 2:30
รีบเติมน้ำรีบออกเลยครับ
ฮะ
มาเลย
ฮะ
นึกว่าจะไม่ทันแล้วเนี่ย
เออ 3-4 โลละ
เอาโค้กให้บ้างเลยเอาโค้กให้บ้าง ไหนบอกเหตุผลที่เราต้องมานั่งนี้ให้เขาฟังสิ
ครึ่ง นั่นน่ะสิ
เหตุผลก็คือ station มันปิด
เออ
เพราะเวลามันหมดแล้ว เราเลยต้องเข้าแล้วต้องออกมานั่งข้างนอก
cut off บ่าย 2:30
เราก็แบกมาม่ามากิน
เฮ้ยเดี๋ยว โทษอยู่ไหนวะ
เกือบไม่ทัน
อันเนี้ยมันติดหลังอะเดี๋ยว
ใช่ไหม
ปึ๊บ อันติดหลังใช่ไหม
ต้องรีบไปแล้วอ่ะ
เอา
วิวสวยปะ
เขาปิด สวย จริงๆถ้าเป็นผู้หญิงนี่ขอเบอร์นั่นแหละ สวยขนาดเนี้ย
มา กิโลเมตรที่36 39 กิโล ความรู้สึกเป็นไงครับยิ้ม
สบาย
สบาย
ฮะ
39 กิโล
ตอน cut off แรกอะ เหนื่อยกว่าเยอะ
70ไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เราไม่พังไม่มีที่อะไรกั้นเลย ฝนก็ตก
อันตราย จะมืดแล้วครับผม เห
รอดชีวิต
ลืออยู่2 คน แพ็กกับยิ้มไปละ เบนน่าจะถึงละ
รอดชีวิตครับ
เดี๋ยวพาซันไปรู้จักเบน กัปตันทีม
ตันเหรอ
ปกตินี่ซ้อมเฉลี่ยอาทิตย์ละเท่าไหร่พี่
มันก็แล้วแต่ครับร้อยกว่า
แล้วแต่ น้อยกว่า
ครับ
พี่ซ้อมที่ไหนครับเขาฉลาก
ก็ซ้อมกรุงเทพครับ
กรุงเทพเขาฉลากครับพี่หรือไม่ได้
เขาจะหลักบางวันบางช่วง
กลางวัน
ใกล้แข่งอะครับ
สู้ๆครับพี่
ผม ก็ซ้อมยาวเยอะครับ
ซ้อมยาวๆใช่ไหมพี่ เนี่ยเรามีพี่เขาเป็นไอดอลละ
สุดยอดเจลเขาดี
เจอเขาดีจริงไม่งั้นเรามาถึงนี่ไม่ได้หรอก ยังแบบสดๆอยู่
ปีนี้มันล้า
อีก10 โลครับ
10 โล ค่อยๆเดิน
UTN 50แต่วิ่ง62
แต่ไม่ค่อยเยอะเลย
โดนระหว่างทาง เมื่อสนิท สัมภาษณ์นะครับ <laughs> สัมภาษณ์หน่อยครับ
ไอทีแบนตั้งแต่โลที่10แต่ลากมาเรื่อยๆถ้าไม่ได้เพื่อนๆไม่จบแน่นอน ถอดใจแน่นอน
<laughs> ส่องไฟหน่อยครับส่องไฟหน่อย โอเคเจอกัน
นะครับ สภาพหลังวิ่งจบ62 กิโลมากันนะฮะ เป็นไง
โอ้โห กลับบ้านไปโดนแม่ด่าอีกถ้าไปสำออยให้แม่เห็นนะไอ้เหี้ยแม่ตบซ้ำเลยอะ
ต้องเข้มแข็งนะเว้ย
เจอหน้าแม่ต้องทำนิ่งเลยนะ
บอกแม่แพ็กจบมาแล้ว
จบ62แล้วแม่62 กิโลแล้วก็เดินเดินช้าๆดิ
เดินช้า
มันก็เดินอย่างเงี้ย
เดินนิ่งๆเดินนิ่งๆนะเดินยังไง
เดินอย่างเงี้ย เดินอย่างงี้ ไอ้เหี้ยเจ็บ
Slow motion
แม่รู้แน่นอนอันเนี้ยกลัวไม่รอด
โดนด่าเช็ด ไปครับเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกัน มีแวะไหนไหม ยิงยาวแล้วกันเนาะ ค่อยๆขับ
ก็ค่อยๆขับ
อยากไปเดินเล่น
โอ้